ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะยังพูดคุยกันในช่วง Daily Expert นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวสถาบันครอบครัวค่ะซึ่งถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของทุกๆคนเลยแต่ถ้าเกิดว่าสถาบันครอบครัวมีปัญหาแล้วค่ะเราจะต้องมีวิธีการยังไงทำให้เราสามารถที่จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้แน่นอนมันกระทบกระเทือนจิตใจของคนคนนั้นนะคะแต่ว่าเราก็มีวิธีการที่จะดูแลตัวเองได้ใช่ไหมคะอาจารย์ทีนี้ค่ะในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราพยายามหาทางออกละไม่ว่าจะเป็นการประนีประนอมพูดคุยกันทำให้สามารถที่จะแบบ เข้าใจกันได้ มากขึ้นแต่ว่าบางบ้านก็อาจจะเป็นวิธีการที่ยากถ้าเกิดว่าเขาไม่มีใจที่จะปรับจูนเข้าหากันค่ะทีนี้ถ้าเกิดเป็นปัญหาที่มันแบบ ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ละ วิธีการที่จิตแพทย์จะให้คำแนะนำสำหรับวัยรุ่นคนนั้นค่ะอาจารย์คืออะไรอะคะ
ถ้าเป็นมากๆเนี่ยเราก็จะแนะนำให้มาพบจิตแพทย์ก่อนนะครับเพราะว่าจิตแพทย์เองก็จะค่อยๆทำการประเมินครอบครัว
อืม อืม ค่ะ
ว่าภายในครอบครัวนี้เนี่ยลักษณะโครงสร้างเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็ มีการช่วยเหลือมีปฏิสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าจริงๆแล้วที่พักใจเป็นที่สำคัญ
อืม
เราจะเริ่มด้วยการหาก่อน
อือหือ
ว่าในครอบครัวนั้นเนี่ยถ้าบางทีสมมตินะครับคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นคนที่โอ้พูดแล้วก็กระทบกระเทือนจิตใจเยอะเลย
อืม
คนอื่นในบ้าน มีตัวช่วยมากน้อยแค่ไหนนะครับคุณน้าคุณอาหรือคนในบ้านที่สนิทเพราะว่าในสังคมไทยเองเนี่ยมักจะเป็นครอบครัวที่ใหญ่ห่น่อยต่อให้แยกมาบ้านบางทีก็จะมีคนที่พอสนิทพอพูดคุยได้
อื ม ค่ะ อ่ะครอบครัวใหญ ค่ะ อือหือ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็คงจะเข้าไปพูดคุยกับญาติคนนั้นแล้วให้เขาเป็นคนที่
อืม
ปรับจูนเป็นสะพานเป็นคนสะพานเชื่อมหรือคอยดูแลให้ตัววัยรุ่นคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะเติบโตต่อไปได้
อืม อือหือค่ะ
แล้วถ้าไม่ไหวจริงๆถึงค่อยออกไปดูในคนรอบๆนอกๆนะครับที่โรงเรียนคุณครูเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมค่ะที่เขาบอกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากบางคนอาจจะใช้การแก้ไขปัญหาด้วยการแบบ ออกมาจากบ้านเลยไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยซึ่งในสังคมไทยเรามักจะรู้สึกว่าการที่ทำแบบในการนี้ออกจากบ้านการแบบไม่ดูแลพ่อแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดมากๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เด็กคนนึงค่ะหนีไปอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะอาจารย์ถือว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะต้องแก้ไขที่ตัวเด็กหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องแก้ไขร่วมกันนะคะ
คงต้องแก้ไขร่วมกันนะครับแล้วการย้ายออกไปบางทีมันมีผลที่ตามมาในหลายเรื่องในเรื่องสังคมในเรื่องเชิงกฎหมายในเรื่อง
อืม อืม ค่ะ
ของตัวผู้ปกครองที่ดูแลอีกนะครับแต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วอยากจะให้เข้าใจในตัวเด็กด้วยคงไม่ใช่เด็กทุกคนที่อยากจะหนีออกจากบ้านแสดงว่ามันคงมีปัญหาอะไรบางอย่างในบ้านที่ควรจะได้รับการแก้ไขจริงๆนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ อืม ค่ะคือการที่จะแบบพาทางครอบครัวมาพบจิตแพทย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากไหมคะอาจารย์
แล้วแต่ครอบครัวถ้าเริ่มต้นมาทั้งครอบครัวได้เนี่ยส่วนใหญ่
อืม อ่ะถือว่าแนวโน้มดีแล้วนะเพราะว่าอยากที่จะมาแก้ไขปัญหาแต่ว่ามันก็จะค่อนข้างยากไหมคะ
ดีแนวโน้มดี ครับ ถ้ามาทั้งครอบครัวไม่ได้ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้เขาพาคนที่เป็นคนใกล้ชิดกับเขามาก่อนแล้วก็จิตแพทย์เองก็จะค่อยๆคุยกับตัวคนไข้เอง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คุยกับครอบครัวคนนั้นแล้วค่อยๆปรับไปค่อยๆปรับไปสุดท้ายบางทีต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะครับ
อือหือ อืม ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่เป็นปัญหาค่ะจะอยู่ในวัยของวัยรุ่นไหมคะในบ้านที่แบบมีเยาวชนที่อาจเริ่มมีปัญหาเรื่องขัดแย้งกับที่บ้านหรือว่าอาจจะพูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ
วัยรุ่นเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าโดยลักษณะธรรมชาติแล้วเนี่ยวัยรุ่นเองก็จะเริ่มมีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็จะไม่ได้
ค่ะอือหือ
มักจะไม่ค่อยเห็นตรงกับผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าคุณค่าสภาพสังคมเนี่ยแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นจะเจอในวัยรุ่นแล้วก็มักจะเป็นช่วงวัยรุ่นตอนต้นๆถึงตอนกลางวัยรุ่นตอนปลายใกล้ๆเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามากนักนะครับ
อืมอืม อืม อืม อืมนะคะ
ก็จะเจอเป็นหลักเลยช่วงนี้
ซึ่งปัญหาเนี้ยมันอยู่ที่การพูดคุยไหมคะอาจารย์หรือว่าการแบบเหมือนอ่ะคนละช่วงวัยกันการพูดคุยก็จะไม่ค่อยแบบถูกหูกันเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยเข้าใจกันหรือว่ามีคำพูดที่อาจจะทำร้ายจิตใจกันโดยที่ คนคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะพูดโดยที่แบบอาจเป็นวัยของเขาเขาไม่ได้ว่าแต่ว่าเด็กอาจจะรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจทีนี้ค่ะการพูดคุยการสื่อสารแบบเนี้ยมันจะมีวิธีการแก้ไขได้ยังไงบ้าง
keyword สำคัญคือคงเป็นเรื่องของการรับฟัง
ค่ะ
โดยไม่ตัดสินนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าในแต่ละยุคเนี่ยก็ต่างกันแล้วยิ่งสมัยนี้เนี่ยมีโซเชียลมีเดียมีเรื่องของสภาวะสังคมที่มันเปลี่ยนเร็วกว่าสมัยก่อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุห่างกัน5ปี10 ปีเนี่ยโหคนละวัยกันเลยนะครับสมัยนี้เทคโนโลยีเยอะใช้อุปกรณ์แท็บเล็ตในการเรียนอะไรเนี่ยก็ต่างจากสมัยเวลาพวกเราเรียนเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินก่อนเนี่ยเป็นคำสำคัญ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือหือ อืม
สองทางด้วยนะไม่ใช่ว่าแค่ให้คุณพ่อคุณแม่
ค่ะไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะค่ะ
รับฟังเด็กแต่ว่าเด็กรับฟังผู้ใหญ่โดยที่ ผู้ใหญ่ก็อาจจะให้ข้อมูลให้ความเห็นอะไรมาที่มันไม่ตรงใจเรา
ค่ะ
ก็ไม่อยากจะให้รีบไปบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องไม่เห็นด้วยนะแต่ค่อยๆฟังเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยการที่เขามีทัศนคติหรือมีความเชื่ออะไรบางอย่างมันมีที่มาของเขาอยู่นะครับ
อืม นะคะอ่ะแล้วก็บางคนอาจจะแบบหาที่พักใจไม่ใช่แบบจากเพื่อนไม่ใช่จากคุณครูแต่ว่าใช้โซเชียลมีเดียค่ะเป็นที่พักใจมันสามารถช่วยได้จริงไหมคะอาจารย์หรือว่าการที่อาจเราใช้โซเชียลมีเดียเยอะเป็นที่พักใจเรามากจนเกินไปมันจะกลับกลายเป็นโทษได้ด้วย
จริงๆมีประโยชน์
อืม
ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงนะครับโซเชียลมีเดียมีประโยชน์ในแง่ที่เรียกว่ามันมีความหลากหลายเจอได้เยอะมากครอบครัวบางทีเลือกยาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ของเขาเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ยากแต่ถ้าเป็นโซเชียลมีเดียบางทีออกไปภายนอกแล้วอาจจะมีคนที่เข้าใจเราได้มากกว่ามีประสบการณ์ใกล้เคียงกับเราได้มากกว่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงเพราะว่าพอเป็นโซเชียลมีเดียเสร็จเราไม่ค่อยรู้ว่าอีกฝั่งเป็นใครอีกฝั่งเป็นยังไงทัศนคติ
อืม อืม
ปรารถนาดีกับเราไหมหรือว่ามีผลประโยชน์อะไรบางอย่างแอบแฝงหรือคำแนะนำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงหรือไม่ตรงช่วยหรือไม่ช่วยเพราะฉะนั้นก็มีทั้งส่วนที่ช่วยได้แล้วก็ส่วนที่ต้องระมัดระวังครับ
ค่ะ อือหือ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่มีญาติพี่น้องอยู่เนี่ยพยายามปรับความเข้าใจแล้วก็ประนีประนอมกันดีกว่านะคะเพราะบางคนเขาไม่มีใครเลยอันเนี้ยก็จะค่อนข้างยากกว่าถ้าเกิดว่าเรามีแล้วก็ทำให้ครอบครัวของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ เป็นที่ที่อบอุ่นที่สุดดีกว่านะคะลองรับฟังอาจารย์บอกละ keyword คือการรับฟังกันมากยิ่งขึ้นทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กนั่นเองนะคะมาที่คำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างค่ะบอกว่าที่บ้านทะเลาะกันทุกวันเลยจนลามมาที่เราจนเราไม่มีสมาธิอ่านหนังสือสอบเลยแบบนี้เรายังต้องอยู่ในบ้านอีกไหมหนีออกจากบ้านดีไหมถ้าจะแก้ไขจะเริ่มต้นทำยังไงได้บ้างค่ะ
ขึ้นอยู่ว่าใกล้สอบหรือยัง <laughs> ถ้าพรุ่งนี้จะสอบแล้วเนี่ยอาจจะต้องออกมาก่อนเอาอ่านหนังสือสอบอะไรให้เรียบร้อยก่อน
<laughs> อ่ะ ออกมาก่อน <laughs> ขอที่สงบสงบก่อนค่ะ
ครับแต่ว่าถึงขั้นนี้ออกไปเลยย้ายที่อยู่เลยในเรื่องใหญ่นะอาจจะต้องค่อยๆคุยกับที่บ้านว่าสามารถจะ
อืมอืม ค่ะ อืม
ช่วยเหลืออะไรได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับ เวลาคุยกับที่บ้านเนี่ยสิ่งสำคัญหนึ่งคือบางทีอาจจะไปบอกเขาไว้ทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยยาก
ค่ะ
เริ่มต้นมาบอกเลยก็อาจจะยากอาจจะเริ่มต้นจากการบอกปัญหาของเราก่อนแล้วขอให้เขาช่วยคิดแก้ปัญหาช่วยเหลือให้แล้วช่วยกันหาทางก็อาจจะ
อืม ค่ะ อือหือ
ทำให้การพูดคุย ไม่รุนแรงมากขึ้นนะครับ
อืมนะคะแต่ทางที่ดีก็ควรจะต้องพูดคุยสื่อสารพูดถึงปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นดีกว่าที่จะลุกลามไปยาวไกลการพูดคุยนี่ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากใช่ไหมคะอาจารย์ในการที่จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนั่นเองสุดท้ายให้อาจารย์มัสถาช่วยฝากถึงสถาบันครอบครัวที่เราพูดคุยกันในวันนี้หน่อยค่ะ
เป็นส่วนสำคัญมาก ครับผมครับ ก็ความสัมพันธ์ในบ้านเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเป็นตัวที่จะกำหนดให้ว่าตัวเด็กๆเนี่ยที่เติบโตขึ้นไปเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างจะสุขภาพจิตดีหรือว่าสุขภาพจิตเนี่ยไม่ค่อยดีก็เกิดขึ้นโดยที่มีสถาบันครอบครัวเป็นปัจจัยหลักเพราะฉะนั้นก็อาจจะฝากเรื่องนี้ไว้และสิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้รับฟังกันแล้วก็ไม่ตัดสินค่อยๆปรับความเข้าใจกันก็จะสามารถช่วยให้สุขภาพจิตของเด็กเติบโตไปได้อย่างดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นายแพทย์มัสถาทองปานจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Rama Square ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดร.ทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ